เสียงแตกแมนป่าว ความเห็นคนดังทักษิณติดคุก จากกรณีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาบังคับโทษนายทักษิณชินวัตรให้ถูกจำคุกเป็นเวลา1 ปีจากคดีชั้น 14 ต่อมาอ๋อมสกาวใจนักแสดงชื่อดังได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมจำนวน 3 ข้อความระบุว่า บอกว่ามาก็มา มาศาลสง่างามค่ะ จบไม่สวยแต่สง่างาม ด้วยความเคารพ และขอเป็นกำลังใจให้ท่านและครอบครัว ขณะที่ต่อมาจอห์นวินยูพิธีกรและดีเจชื่อดัง ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นใน Facebook ส่วนตัวระบุข้อความว่า สง่างาม ลูกผู้ชายตัวจริง อะไรนะ คือที่ผ่านมาคืออะไร ก็ที่เกิดขึ้นมันมิชอบจนวุ่นวายกันไปหมด มาเป็นปีๆ วันนี้ไม่รอด หลังดิ้นมาตั้งนานกลายเป็นฮีโร่กลายเป็นสุภาพบุรุษตลกมาก ด้านอาร์ตพศุตม์ก็เป็นอีกหนึ่งคนนักแสดงชื่อดังที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ว่า ไม่รู้สินะ เรื่องนี้ผมชื่นชมนะ ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่คุณทักษิณท่านลูกผู้ชายดีครับ กล้าทำกล้ารับ กล้ากลับมาเข้ากระบวนการกฎหมาย นี่ครับ ลูกผู้ชาย ไม่ใช่อีแอบ กล้าทำแต่ไม่กล้ารับ ใครเห็นท่านเป็นไอดอลช่วยเป็นลูกผู้ชายเหมือนท่านด้วยนะครับ และยังโพสต์อีกว่าคำว่าลูกผู้ชายมันวัดกันแค่นี้ กล้ารับไหมถ้าไม่คือมึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย หลอกใครก็หลอกได้แต่หลอกตัวเองไม่ได้ ขณะที่หมออ้ำอิราวัตก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า กลับมาคราวนี้ด้วยศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ ยอมถอยชะตากรรมตนเอง กลับเข้าเรือนจำเพื่อให้ประชาชนคนอื่นๆ ทางด้านการเมืองและสังคม เพื่อให้ประเทศชาติได้เดินหน้าต่อ ขอกราบคารวะหัวใจ ลูกผู้ชายที่ชื่อทักษิณชินวัตร